ยว เกือบกูเด้อเกือบกูเด้อเกือบไม่กูเด้อให้กัดให้มันขาดเด้อได้ยินบ่นี่หูนะหูนะบักข้าวเหนียว เกือบไม่กู เกือบไม่กู กูบ่ไว้ใจมึงบักห่านี่มักแหนเกือบได้ยินบ่เกือบอีแขกูขอจะสั่งมามื้อวานสองร้อยเก้าสิบหกบาท กูจำได้พร้อมแต่กูบ่ใส่หนีแม่กูกูทำท่าถามไปแล้วว่าหนีหยังหนีหยังอย่ากัดเด้ออย่ากัดเด้อกูอุตส่าห์ตั้งใจบ่ให้บ่เอ้บ่จ่ายเงินแม่กูบักห่านี่แขวนั่นปากมึงปากมึงปากมึงมึงงัดมันบ่นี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 ่เอาปากออกแม่เอาปากออกมึงอย่ามาเฮ็ดดังพื้อบื้อพื้อบื้อกึบพื้อบื้อกึบอยู่นี่มึงนั่นบ่แม่นมึงนอนแหนอยู่บ่บักห่านี่ฮะบ่แม่นมึงแหนอยู่ติหลักฐานเลยหลักฐานเลยมึงเศร้าเฮ็ดดังพื้อบื้อกึบพื้อบื้อกึบเดี๋ยวนี้กึบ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 มึงเศร้าเฮ็ดดังมึงบ่แม่นกลัวมึงกัดอยู่นี่ใส่มีห้อยบ่อย่าให้ฮู้เด็ดขาดเด้อว่ากัดเกือบกูน่ะกูน่ะคราบน้ำลงน้ำลายโอ้ยอย่ากัดนะลูกนะยายบันกำลังเดินมา อย่ากัดนะลูกนะบ่ได้ให้นะอย่ากัดนะลูกนะ ไม่ได้ด่าลูกนะลูกนะ ไม่ไม่ละกัดรองเท้าบอกบักข้าวเหนียวซื้อว่าบ่ให้กัดเกือบครับยายบันครับมึงอย่ากัดเกือบกูนะเข้าใจไหมถ้ามึงกัดเกือบกู จะฆ่ามึงให้ตายเลยบักขี้กระโปกมา ถ้ายายไม่อยู่นะถ้ายายไม่อยู่กูจัดการมึงแน่เข้าใจไหมนี่ไม่ใช่คำขู่นี่คือคำเตือน เข้าใจไหมเข้าใจไหมโอ้บ่ได้ให้บ่ได้ให้จ้าบ่ได้ให้มึงอย่ามาทำหน้าโง่กูรู้มึงทำหน้าโง่ทีไรมึงกัดเกือบกูทุกทีเลย มึงอย่ามามึงอย่ามามึงอย่ามาใช้มารยาใส่ยายมึงนะซุมื้อนี้กูก็เป็นตัวไล่เพราะแห้งแล้วมึงอย่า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 มาเฮ็ดหน้าโง่ใส่กูมึงจำใส่กันโลกแล้วหัวมึงไว้ว่ามึงอย่ามาลีอาจกัดเกือบกูเข้าใจบ่เข้าใจบ่เข้าใจบ่
ทูอยู่บ้านนี่ทูมื่นตาเบิ่งบ่นี่ป่าหางนกยุงทูเอาหาในมันกินบ่
อย่าจม
มันบ่เป็นจมมันเบามันบอกนี่ต้นไม้นี่โหดให้บ่นี่โหดให้บ่โอ้ยอีหยังยายบ่ลงมากก็บ่เคยเฮ็ดมันสินั่งเอ้าเงินบ่ล่ะโอ้ลาเดี๋ยวยายสิมาเฮ็ดเองดอกเด้อเดี๋ยวยายเอาให้ดอกเด้อเด้ออันนี้ก็บ่ยากดอกเดี๋ยวยายลงมาให้ดอกล่ะต้นไม้ก็สิมาโหดเอาดอกนี่ต้นป่านิดหน่อยนึงเดี๋ยวสิยายสิมาให้เองดอกเด้อไม่ยากดอก
อย่าจมอย่า
ลาไปเล่นนั่งเล่นรถไปลูกไป
ไปเด้อ
เออ
สิจมบ่
แล้วยายเฮ็ดเอาดอกว่ายากบ่หรอกว่ายากลูก
สิ สิจมบ่
เออมื้อนี้มันบ่เป็นหยังตายแล้วก็ปลูกไม้เนี่ยเนี่ยตายแล้วก็ปลูกไม้เนี่ย
อะไรก็ปลูกไป
เออนี่นี่เห็นบ่นี่ยายปลูกเองไม่ยากไปรถ
บ่จมแล้วเนาะ
บ่บ่บ่ลายกินหยังมื้อแลงนั่นน่ะใบเขากับหยัง
โอเคโอเคไปแล้ว
เออไปยายเฮ็ดดอกเด้อไปไปยายเฮ็ดให้กินกินพร้อมมื้อแลงนี่ไปไปไป
บ่จมแล้วเนาะ
บ่บ่บ่
บ่มีปัญหาอย่างเนาะ
ยายเฮ็ดเอาดอกไม่ยากเลยป่าทำนี่ไม่ยาก
โอเค โอ้เงินมาแล้วนี่ใครเปลี่ยนวะ